กีฬาตัวนี้เนี่ยจากที่เห็น white paper ผลวิจัยต่างๆ ทั่วโลกหลักๆ เลยเราช่วยเรื่อง mental health ระบบความจำประสาทสัมผัสต่างๆ ทั้งเรื่องของมือแล้วก็สายตาสมองที่มันไปคู่กัน จากที่ดูสถิติที่ผ่านมาเนี่ยเด็กที่เป็นแชมป์ของเราครับผลการเรียนดีหมดเลยครับ ผมธีระรัชตาธิบดีนายกสมาคมสแต็กประเทศไทยครับกีฬาสแต็กเริ่มต้นจากประเทศสหรัฐอเมริกาเป็นประเทศแรกนะครับซึ่งก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 2544 นะครับตอนนี้ก็เข้าสู่ปีที่ 21 ของทั้งโลกใบนี้นะครับส่วนประเทศไทยเนี่ยเกิดจากกลุ่มคนไทยที่เป็นกลุ่มก่อตั้งของเรานะครับไปเห็นกีฬาชนิดนี้แล้วรู้สึกว่ามีประโยชน์กับเยาวชนไทยแล้วก็คนไทยก็เลยนำเข้ามาครับเป็นจุดเริ่มต้นครับประเทศไทยจัดตั้งเป็นสมาคมกีฬาสแต็กอย่างเป็นทางการเมื่อปี 2551 รวมปีนี้ก็เข้าสู่ปีที่ 14 แล้วครับสแต็กเนี่ยเป็นกีฬาที่สามารถที่จะเล่นได้ทุกที่เลยครับไม่ว่าจะเป็น indoor หรือ outdoor ก็ตามนะครับเราเป็นกีฬาที่ใช้พื้นที่น้อยมากครับคือแค่มีโต๊ะหน้าขาวที่มี standard ความสูงเนี่ยมาตรฐานเหมือนตามโต๊ะเรียนทั่วไปโต๊ะทำงานเนี่ยครับเราก็สามารถเล่นได้แล้วครับกับอุปกรณ์แก้วแล้วก็มี mat กับ timer ตัวจับเวลาเท่านั้นเองครับสแต็กเนี่ยของเรามีหลักๆมีแค่ 3 ประเภทนะครับประเภทแรกก็คือเป็นประเภทเดี่ยวก็คือแข่งคนเดียวนะครับแล้วก็เป็นประเภทคู่นะครับแข่งกัน 2 คน คนหนึ่งใช้มือซ้ายคนหนึ่งใช้มือขวาประสานสัมพันธ์กันประเภทสุดท้ายคือประเภททีมครับแข่งกันไม่เกิน 6 คน รูปแบบการแข่งขันกติกาต่างๆเรามีอยู่แค่ 3 อย่างครับก็คือรูปแบบ 3-3-3 การเรียงแก้วแบบ 3-3-3 แล้วการเรียงแก้วแบบ 3-6-3 แล้วก็การเรียงแก้วแบบ cycle ท่า cycle คือการผสมผสานรวมกันจากทุกท่าครับรูปแบบที่เล่นยากที่สุดเลยก็คือเป็น cycle ครับก็อย่างที่ว่ามันต้องรวมทุกอย่างนะครับแต่ว่าที่ทำเวลาได้ยากที่สุดเลยคือ 3-3-3 ครับต้องเรียงให้เร็วที่สุดแล้วก็เก็บเร็วที่สุดประมาณไม่เกิน 2 วินาทีมันจะต้องเก็บให้ได้ครับต้องกั้นหายใจเพื่อที่ว่าให้ speed ให้เร็วที่สุด กีฬาสแต็กเป็นกีฬาที่เรียกว่าเป็น all age ที่สามารถที่จะ access เข้าในกีฬาเราได้นั่นหมายถึงว่าตั้งแต่ต่ำกว่า 6 ปีจนถึง 75 ปีเลยครับที่สามารถที่จะเข้ามาสู่กีฬาของเราได้แต่ว่าหลักๆที่จัดการแข่งขันของเราเนี่ยจะมีเพียงแค่ไม่เกิน 18 ปีครับแยกเพศชายหญิงแล้วก็มีผสมครับ เดิมทีมันจะเป็นแก้วสีเดียวใช่ไหมครับแต่พอหลากสีเนี่ยก็จะมีแก้ว limited ของแต่ละประเทศมันคือของสะสมได้ด้วยเพราะว่าบางแก้วมันเป็นซีรีส์ที่แบบผลิตมาแค่ปีนี้แล้วทัวร์นาเมนต์นี้เท่านั้นแก้ว limited Speed Stack ของประเทศจีนที่มี 12 ราศีนะครับค่อนข้างที่จะหายากมากแล้วก็ราคาตอนนี้ไม่รู้ไปถึงไหนแล้วน่าจะแพงพอสมควรครับ กีฬาตัวนี้เนี่ยจากที่เห็น white paper ผลวิจัยต่างๆ ทั่วโลกหลักๆเลยเราช่วยเรื่อง mental health ระบบความจำประสาทสัมผัสต่างๆ ทั้งเรื่องของมือแล้วก็สายตาสมองที่มันไปคู่กันครับ สิ่งที่จะทำให้ชนะในกีฬาชนิดนี้ครับคือเรื่องของความเร็ว แล้วก็สรีระร่างกายที่สามารถที่จะ balance กับแก้วที่ตัวเองเล่นได้ครับในประเทศไทยแล้วทั่วโลกเนี่ยส่วนใหญ่ถึงคิดถึงอายุไม่เกิน 20 ปี เพราะว่าเนื่องจากสรีระแล้วก็เรื่องความคล่องแคล่วคล่องตัวไหวพริบต่างๆนะครับมันเป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันในการที่จะทำให้สถิติของตัวเลขที่เล่นเนี่ยมันน้อยที่สุดนะครับแต่ถ้าถามว่าในประโยชน์ของกีฬาถึงแม้ว่าอายุมากกว่า 20 หรือไปถึงผู้สูงวัยเนี่ยสิ่งที่ได้ก็คือเรื่องของประสาทสัมผัส แล้วก็การพัฒนาทางการสมอง อย่างถ้าคนที่เป็นสูงวัยเนี่ยจะช่วยลดภาวะความเสี่ยงการเป็นอัลไซเมอร์ได้ด้วยครับบันทึกในประวัติศาสตร์โลกเลยนะครับก็คือน้องขวัญชัยเมื่อปี 2017 ที่ไต้หวันครับที่เป็นอันดับหนึ่งของโลก หลังจากนั้นมาก็จะเป็นน้องจากโรงเรียนวัดท่าเกวียนครองแชมป์แต่ว่าอาจจะไม่ใช่อันดับหนึ่งแต่คือครองได้รับรางวัลจากงานชิงแชมป์โลกเยอะมากครับหลายหลายคนจากที่ดูสถิติที่ผ่านมาเนี่ยเด็กที่เป็นแชมป์ของเราครับผลการเรียนดีหมดเลยครับดีกว่าเดิมด้วยย้อนหลังเลยครับว่าตั้งแต่ก่อนเล่นสแต็กกับเล่นสแต็กแล้วสิ่งที่เปลี่ยนไปในทางด้านการเรียนดีขึ้นจริงๆ
สิ่งที่เป็นอันดับแรกเลยของเด็กนี่คือ 1 การใช้เวลาว่างใช้เวลาให้เป็นประโยชน์อันดับที่ 2 ถ้าหลังจากเด็กได้เล่นกีฬานี้แล้วเนี่ยเขาก็จะมีความอดทน มีความมุ่งมั่นไอ้ตรงนี้แหละมันก็จะติดตัวเด็กไปนะไปเสริมเรื่องการเรียนเขา แล้วเด็กที่มาเล่นเนี่ยส่วนมากก็การเรียนก็ไม่เสียเนี่ยคือข้อสำคัญที่เราสนับสนุนเด็กอย่างสแต็กเนี่ยตอนนี้เวทีให้เล่นเนี่ยมีเยอะเห็นคุณครูก็พาไปแข่งไม่ติด1ก็2เรามีความตั้งใจคุยกับคุณครูไว้ว่าใช้พื้นที่เราเนี่ยจัดเพื่อเผยแพร่ให้กับโรงเรียนข้างๆเคียงเด็กคนอื่นก็ถ้ามีโอกาสนะเขาก็น่าจะได้เล่นนะกีฬาตรงนี้
แล้วมันก็ฝึกสมาธิ ตอนแรกหนูเรียนวิทยาศาสตร์ หนูก็ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ พอมาเล่นสแต็กมันก็เริ่มมีสมาธิมากขึ้น ก็เริ่มเรียนเข้าใจมากขึ้น
จริงๆแล้วกีฬาสแต็กไม่ใช่แค่เสริมสร้างเรื่องสุขภาพเรื่องของสมองอย่างเดียว แต่มันคือกีฬาที่สามารถสร้างความสัมพันธ์ในสังคมครับได้ครบองค์รวม อย่างยกตัวอย่างเช่นโรงเรียนที่ผลักดันจนนักกีฬาเนี่ยประสบความสำเร็จใช่ไหมครับมันไม่ใช่แค่ตัวนักกีฬาอย่างเดียว มันคือผู้ปกครองที่ต้องคอยสนับสนุนใช่ไหมนั่นคือเรื่องของหน่วยของครอบครัวแล้วก็เรื่องของสังคมในโรงเรียน ซึ่งโค้ชเนี่ยก็ต้องเป็นโค้ชที่ดีแล้วก็จริงจังมุ่งมั่นที่จะสร้างนักกีฬาขึ้นมาแล้วยังต้องเกี่ยวเนื่องกับผู้บริหารด้วยจะต้องสนับสนุนแล้วก็มีนโยบายที่จะผลักดันเด็กๆไปพร้อมๆกันนั่นหมายถึงว่าทุกองค์คาพยพรอบตัวที่เป็นกลุ่มสังคมนะครับมันคือสิ่งที่จะทำให้สแต็กเนี่ยประสบความสำเร็จแล้วนักกีฬาสามารถคว้าชัยได้ครับ ผมต้องบอกว่ากีฬาทุกชนิดนะมันไม่มีวันตายอยู่แล้วกีฬาเท่ากับชีวิตอะครับคือชีวิตมนุษย์คนหนึ่งอย่างน้อยต้องมีหนึ่งชนิดที่เราเล่นถูกไหมครับขึ้นอยู่กับว่าเราเลือกเล่นชนิดไหนพอเราได้เห็นการตอบรับจากทางด้านของเซเลบริตี้หรือว่าดาราคนมีชื่อเสียงมาจอยกับกีฬาเราเราก็รู้สึกว่าเราขอบคุณนะครับที่เห็นประโยชน์ของกีฬาชนิดนี้แล้วก็ทำให้คนทั้งประเทศนี้ได้เห็นว่ากีฬานี้สามารถที่จะช่วยถ้าคนมีสมาธิสั้นหรือว่าผู้สูงวัยที่เขาอาจจะเหงาๆยังไม่มีกิจกรรมอะไรก็สามารถที่จะเป็นกิจกรรมที่ทำให้เขาเนี่ยมีชีวิตที่ดีขึ้นได้ครับเพราะทุกกีฬาเท่ากับการส่งเสริมชีวิตให้ดีขึ้นครับ